ตไครองทิทิเแล้วจดสอนยานยังจจปิดกัน้เออเออเาบอกกันได้รบกวโอ้ทิเแล้วทิศมัน มักซานอันนี้มันโอ้เป็นนานาวิตามินซีสันเลิศได้เนี่นะ่อยสมเสยเทยดเท็ดเท็ดเออท็ดดไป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 แล้วมีหล <laughs> อด <laughs> อ,อะไรมากปลาตัวอะไรสว่างเลยลำเจริญอ๋อทางนี้ยหลังเงี้ย ออัักบนเสบายดีสบายดีท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น EP ไ p พีใหม่ว <c oughs> ่าจักว่าไ p พีเท่าไรละมื่อน,นี้พวกเขาจะไปหาป่าก็จะขี่รถจักไปแต่ว่าตอนกลางคืนเลยเก็จะไปนำซาวนุมบันนี่แหละให้เกรเจ้าพาไปออกประูทางเออวันที่ได้ป่าซ้ำใดแต่ว่ามันมันหนาวได้ส่งนน้ำเย็น,นเย็นน้ำน้ำบุดเนาะ มันก็เป็นน้ำที่ยู่ในระวังไซเดนเมืองขวากับเมืองน้าบากเดี๋ยวเฮาจิตไปหาปลานํากันเดี๋ยวนี้ทีไ่ไปหาข้าเจ้ากันขี่รถไปหาข้าเจ้าข้าเจ้าพาไป เกี๊ยมยังหลายมีแต่เกี๊ยมเข้าแจลล่ะกะบอกข่มไฟเนาะไฟทรายเกี๊ยมพร้อมเกี๊ยมผักหอมพร้อมไปกินข้าวอยู่น้ำพอด้วยเนี่ยนะผักซีเจ้หนิผักซีผักหอมป่ะอืมผักซีผักหอมเนี่ยโอเคมีส่วนหลังบ้านในญ่จนแก่เลยเด้มันต้องได้ก็ะเจ้เฮ็ดห้างแบบนี้เฮ็ดอันสานตะนางแบบนี้ กันไก่เคียร์อึแวะซื้อไฟสายก่อนมีแนวมั้นี่ไหนตัวนี้บัได้ตัวนี้ลงน้ำบัได้ต้องเป็นตัวนั้นเตรียมก่อนเอ้ยทำปะนนี้ลงน้ำอันนี้น่ะ

ันนี้จะเป็นหมูบ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าขึ้นกับเมืองขวาแขวงพงศลีบ้านตังแสแรงเนี่ยบ้านนนั่นห้อยซิงเนาะบ้านห้อยซิง,ซงแต่ว่าแต่ก้อนมันตังแสแรงเนี่ยขาจะเอินมันมีห้อยมันมีห้อยอยู่ใกล้มาเมื่อกี้นี้เป็นห้อยแสแรงบ้านขจเจ้านี่ยเราขึ้นทางเมืองขวาเนี่ยเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองขวาเลยแหละบ้านเฮาเราขึ้นกับเมืองลำบากแต่ว่าอยู่ายแดนติดกัน หาอยู่หากินกับมาฮอดน้ำกระเจาอยู่พี่หาปลาเพราะบ้านเขาเปนบ่มีเลยมีแต่หอยน้อยบ่มีแล้วแหละปลาจนก็นไ,ไ้ไปลงมาฮอดบ้านเขาพี่อาจอดรถไว้นี่หนึ่งสองสามสี่สี่ท่านคุหยุดอยู่เลยเอ <c oughs> อเสียงเฮียงน้ำทิดคำมันี่มีแต่ทิดกับเสียงหน่ทิดคมนี่ <c oughs> เสียงไม้เสียงไม้ทิดไม้เสียงแก้ว เสียงโจกเสียงก่นมีแด้เสียงกับเสียงเนี่เสียงกับทิศพวกเขาจะไปหาป่าแต่กระชิมไปกลางคืนดำยิงนี่บึงน่ะยิงป่าให้บึงนี่เปลนกาบีกดีแล้วนกอาเบื่อมาังคัสรุ่อาจารย์อัลังบิกลยร่ส่ะ หลังจากนั้นก็มีอันนี้เดี๋ยวมีอันคมคมตัวนี้จะเป็นโคมที่สามารถดำลงไปยิงป่าได้มันบบแมนว่าโคมทั่วไปสิได้ได้แบบนี้เนาะคือแบบนี้นี่โบได้แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าราคามันกระทึกๆซื้อมาสองอันเมื่อกี้นี่ให้ข้าเจ้าเลยไปน้ำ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 ทางเจ้าทิ้นนะ ยูมันังทำไมเนี่ยยูรกินเนี่ยยูมม่าโรกี้กระเพืฮอกำลังเกี่ยวเกี่ยมปฏิบัติภารกิจได้ป่ะเภารกิจหาปลาว่าผู้ใดอาสีมัเนาะดาว่าอ่อยอย่างรงสอบเก็บปลาคอยเขาเป็นนักปกด้วเอาน้ำลง เาครองเราทิ <những> <w> ้เหล้วทิ้ดเห็ดแล้วจัดสอนยาเนี่ยังรอดตัก็กีกี่อกนะสังกรอกเบิน้นี่นะวโตเ้มามามาตัวแทนเสียงมาแล้วตัวแทนเสียงมาแล้วโอ้บเรบไได้ขันมาบัได้จากโตน่ยมามา xiên nặng bò mịp bao nhọt đây lượng kẹp phẳng lên xiên chân đây kẹp đây là วันที่ดีจะมีทงแล็ดข้าทธงล้วมันเ็ดโอ้ทิดเห็ดแล้วทิดม,มันมันโอ้เห็ดแล้วเห็ดแล้วเห็ดแล้วคำคำคำโซได้จากน้อยอ่าได้เรื่องได้เรื่องมามา

ไปแล้วี่บอกี่เหรนี่ยี่พี่นี่กินได้ยนงเนี่นี่งเปนมาส้มบนี่เจฟะผู้ใดหูภาษาลาวเนี่ยมืงมื่นเ่งภาษาลาวเนี่ยฮะ ม,มักซันมักซานเต้เออมักซานอ๋อมักซันอันนี้มันโอ้เป็นนานาวิตามินซีสันเลิศด้วยนี่หนะสม้มสุดยอดเลยนี่หนะกินสม้มนี่ได้เรื่องพี่น้องมักซานมาชั้นโอ้เสียทีแต่ว่าอยู่ต่ำห้วยยังหลายเดี๋ยวขันมาฮอดอยู่พุ่นละชิเก็บมือกินส้มมืออื่น เสียงเสียงอันนี้สลองเสียงได้ในเด้อเออได้เรื่อ,องโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วสมเสยโอ้ยมันเป็นลีอย่างน้อยในพุน่นเนาะาโอ้อเา,าอิองได้แล้วมันยังจับมาได้อีกเออมันยังเป็นลีอยู่ประหยกเข้ามาโอ้ระวัะงระวังเออได้เรื่องอ้า ไปกอ่อไฟธาบันดาหนักน้ำเดี๋ยวสักน้อยสิกินข้าวกอนนาวโอ้ยอยำนาวเราไปดำฝ่าเนาะแห้งเลยเนาะเด็กเก็บมีมุกเจ็ดมันรูดอากาศกดกระเลยกูโย่

นี่ก็เอ็นิดก็ยืนเลยเอ็นทีิดเนี่ยเด้พอดีเลยวุ่นจันทเตี้ยนมากเลยก็เชือการมาัลากันปะปอารลากันปะปอกสังยักเนี่ยจะ้จะฟิ่งไฟก่อนปูลงน้ำเนี่ No, karena hoyu bok yang nah, yen panik. <laughs> <laughs> <Uteradabal>. <laughs> ปลาน้ำบูดนี่มันก็สุดเถื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่าแม่นม้ำมันมาไหนะพระเจ้าพระเจ้าปลาหนมบูดปลาหนมบูด <c oughs> เคยไปไล่ทีไล่บอลเลยแต่ว่าบบมีบอลบอลได้ชีสู้พี่ว่าแม่นตัางย่องเลยกินซื้อๆก็ยังแซ่บปวดไซเกลือบปวดไซ,ไซ,ไซแป้งนัวนยังก็ยังแซ่บอะไรน่ะเบื่อไม่ใหมันเป็นเช็ดเอ้ยเต่าเ

อดต่ร้อนแล้วร้อนแล้วมันเลมัเกลดเที่ยวไปเนาะจนดำเลยียวกครอาเธยอะไกลยอนีมามามาเียน้องเนยเริ่มเท่าเจ้าถิ่นเจ้าชานอืม กินครอบทางนั้นสอกอยู่สอกกินทางนั้นพวกเขามาข้อมายูมากินน้ำยาท่วงยาวาเด้อยก็ให้มันมาให้ได้หลายๆต่อไปหลังจากกินเขาแล้วรวยปรีรวยอมมาลองนี่อิจิมาลองกินยอดที่ยวนี่มันปลาปุ๋นนู้นะฮะเที่เอาไม่หนาเราทำปุ๋นนู้นแม่พวกเราทำปุ๋นนู้นทำเพีปดกันนี่เพีมาโอ้สุดยอด พมอีกบาโชาี่มันพร้อมาบเข้าเนี่ยบบเต็มเร็มเพื่เนี่ยเอาคันเราเกิดการนี้เลยคือเรื้องนียเปน็นจังเอาจะมาเนี่ยเรากเลืกเพ็มกัอรกัปลาเนี่ย Các hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn กันใหญ่ๆรู้ไหมเฮ้ยปาตัวอะไราองเลยลำใจไม่เท่านั้นได้ค่ะออาครับบละเอียดดูจากครับอืเดามูจ้าจำแจ้วไปอีกเออถูกเนื้อชนิดเดิอเอออ่ะคร้งนี้ได้ เงี้ยเออเออากโอ้ปันเบาถ้าปันปันเบาอันจวดยอดโอ้ัครดีได้กันยังไมเอ้ยรี้หน่อยเฮ้อ

อยู่นี่ลล้วเน่มันุ่อเขาปนใช่ป้องจะน้อย้าป่าแล้วจีไทยบางอีกตัดแซ่บ ตอนนี้ก็มองซุนๆนข้าจะไปต่อตินเขาแล้วอิ่มน้ำส้ำลานแล้วหาปลาต่อวันนี้ออกกลับเฮือนได้น,นี้บได้ปลากลับไปเฮือนพิ่นทิ่จมชีวาเลยไปซอกอิยังบได้ไอิยังพันชิวามา่ กินคือกินกีบเหมืนนี่เดีาสวจไปกินแกนมัอนนี่แกนมันแกนมันแงะเออแกนแต่มันหืนมันจะเป็นสีส้มๆคลาดๆแจวห้อมอ่ะติดเกลือก็มาเออแไปหน่อยจับ เียวมีนี่เฮ้ยนี่จังเต้นเยอะเลยมื่งจะลองหัวมีนะมเฮ้ยผมจอือเ็ตยอะถึงครับอือแคไบิดเด่ะยืดมาบิดยืดมายมา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những สมกันนะผสมประสานเวล่าเวลาเวล่าเวลยานีนนะ่้งไให้หน่ะไได้ ส่วนขคี้อยู่ส่วนขี้ <c oughs> กินอยูสอ่ส่วนกินเออเออนีโอ้โหได้เรื่องได้เรื่องส <c oughs> มเซด เทียบๆปไปไปไปกปไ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  หนัดเดียวไดยสองัวสอนกันเลยเดี๋ยวเวลาฟิงไฟรแล้วบ้านไหน ก้ามนะานีสกก็อิเศสกระจับเอ้ยกาแฟเสรอจหรอไม่ต้มน้ำต้มน้ำกินกาแฟโอคลักหลายบรรยากาศสุดยอดหนาเป็นหนาเลยมัิเพิ่มเนี่ยเริ่มเป็นตะคขีวล้วหนาเดบระดิกเริ่มปู่หันเ่เคิว เออเดี๋ยวตะโอเลยเวลาเดี๋ยวเวลากินกาแฟโอ้คับไลน์เดีเวลากินกาแฟมีกาแฟต้องมีน้ำชามีน้ำชาต้องมีไข่ไก่ซาลีซาลีโอ้อบอุ่นทางใจด้วยกันปิ้งไฟแล้วก็กินน้ำฮ้อนกินน้ำอุ่นโอ้ขับใจโอ้ขับใจขับใจขับใจมีกาแฟให้กินได้บ้างเลยเออเอากันซีท็มาสวรรคลิเยอะ เจ้ากระจอกพักนั่นอ่าเจาะธรรมชาติธรรมชาตินำธรรมชาติเอ้ยๆจรอมกิ๋นนี่น่ะจึลึกเออพอดีก็บ่แม่นจ่องเกยเฮ้ยมาจรลงมานี่เปียวละโอเคละไปเฮ็ดตรงนี้ไปอมกิ๋นวาร์อึกเบียร์หมดเลยไกลเร็วแม่นเลยสงบไผสุดยอด mà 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 sao mà tam chọc ờ sụt nhọt sụt nhọt khắc lại khắc lại ni yang phi tắc luôn đây chưa vua tắc à theo yeah Tommy กันเนิจังเล่้องสมานเลยสมานเอรามีองคุณอะไรเพื <Um, er ่ยนนี่ได้บโอ้ได้เรื่องเพราะอารโอ้จัดเอ๋แดดปิกันเลยเออเออขาบ่ามอกันได้ไหมเจ้าปอดเอ้ยม่ไมเลยเออเย็นไปตรงมาบังเต็มซอกเ คือฉีเมันดังไฟเป็นวอบทีสามแล้วน่าจะเป็นกล่องไฟสุดท้ายแล้วนี่กลับละเดี๋ยวนี้กืบสิบเอ็ดมงครึ่งแล้ว <c oughs> อ๋เอเลยทาสรถไฟกับสีอำลาผ่า <c oughs> นผู้สมซำนีบังอีพีต่อไปจึงค่อยว่ากันไหมว่าจิไปหากินวิธีชีวิตแนวใดกับจึงไคทายให้บัง มื่อนีนนี้ก็สมควนแล้วแหละได้กินข้าวได้ลองห้าปลาได้กินอันส้มอมลายย่างอ่จะถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ทมั้งใหม่ทั้งเก่าประสมกันไปแหลพะพอว่าต้านแล้ว,วได้มาหาปลาแบบนี้ส่วนไายกับมีแต่ผู้อื่นหามาให้กินก็เป็นการวนคืนเป็นการทบทวนอดีตอีกแบบนึงกับว่าแม่ อ่ะสำนี่สักก้นมาเจอกันไหมกับอีพีอีพีไหมโอ้คนกินสมอยู่อืมไปไดเลยทุกคนเออทำแล้วอ้าวสมเซย